อ้าว เอ้ย เอาเว้ยพี่จัง เอาเฮ้ย นี่เราเจออะไรอีกเนี้ยไอ้ลูกน้องนะมันไอ้หัวหน้านะมันส่งอะไรมาอย่างเงี้ย เอ๊ะ แย่ อือโอ้ยโอ้โอ้โอ้บลาบลา นี่ จัดดาแป๊บ โอเค โอเคมาแล้วอ่ะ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 เออ อุ้ย อือ ตีลังกา โกงอ้า กระดูกหักอือ อือ เฮ้ย ไปดาบ เฮ้ยโอ้บรา ไอ้นี่มัน นี่นี่ ว้า แหว ปึ๊บ เงียบ ฮ่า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 ไอ้บ้าเอ้ย อืม อืม เอือ อี อือ อะเอือ เออ เอาด้วย เอาเฮ้ยไอ้สองตัวหลัง เอ๊ะเดี๋ยวด้วย เออแป๊บ โอเคมาสี่แล้ว อืมเอานี่ไปวิอาวุธอะไรไม่รู้ สี่เลยขี้เกียจ อ่าอันนี้เลย อี อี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  ยา อืม เย อื อี อะเอือ อืออะอาอือเอ อืม โอ้ เฮ้ย มา เยี่ยม ดาบทิ่มกับหลังเอียก เอ้ย ไม่ได้อะ เออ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 เอ้ยนี่มัน ใช่นะ เอิ่ม อะไรเนี่ย เอามันออกไป เงี้ยว เซตรงนี้เลยขี้เกียจหยุดแล้ว แมวฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวดาบหลุดมือเฮ้ยกลับมานี่เออ จัดดาบปี๊บ หยุดเวลาโปง เออ เวลาจัดการมัน เออ กลับมาอย่างที่ เงี้ยว เงี้ยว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  เอ้ยอ้า ที่ อี เอ้ยอีหนัง โอ้เลยตุ้มปี เอิม เทสกันอ่ะหยุดหยุดหยุดหน่อยก็ได้ เฮ้ยกลิชกัน เอ่อกระโดดโอเค เอ้ย อือ อืม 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 อืมอืม อืม อืม ยิงอีกครั้ง ซ้ำศพทำไมก่อน เออ อืม อืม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 อ้าว ตายแล้วเหรอ เอ่อ แหว วู้ เออผมไม่ได้ไปเลยเลย เอองั้นก็ อ่ะ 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 เอ้าแค่นี้เหรอ เอ้า จริงดิแค่นี้ อะไรแค่นี้จริงๆอ่ะ แหว อุ้ย เออหลบหน่อยฟักทอง เงียบ อือ เนี่ยโอเค อ่ะเก็บตัดมานี่ อู้ เออช่วยผมก่อนโอเค เพื่อน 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 ตาย ตายตายตาย ตายมัน ตายตาย ไม่ตายใช่ไหม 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 ตายสิ ตาย ตาย ตายตาย โอเคตาย ทำไมตายอีกวะ ไอ้นี่ อืมอ้าว เออเดี๋ยวเพิ่งเกิดใหม่อ่ะ โอเคภารกิจครั้งนี้สำเร็จ เออ แค่นี้จริงอ่ะ อ่ะ กิจกรรมยังใช้ได้แค่นี้เดียว เอ๊ะผมไม่ทำอะไรเลยผมด้วยผมด้วย ผมด้วย ผมด้วยปกติผมจะมีบททุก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  อี พี แต่ทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะ ผมด้วย <laughs> กลายร่างเป็นดาบแล้ว อ่ะกดผิด อู้มาแล้ว ยัน อี จิ๊บ แค่นี้ โอเค เอ่อทำลายหลักฐาน เออ ทำลายหลักฐาน อุ โอเค นี่แหละ หมดแล้ว วิ เอากลับกลับไปด้วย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  ไปด้วย อืม ทำไมจบเลยจัง เจ้าของช่องมันขี้เกียจ เออโอเค เออดูจบแล้วทำไม กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย ไปด้วย อ้าวลงมาทำไม กระโดดเล่นจบจบได้แล้ว จบ